เสี่ยยะหอบผ้าหอบแพรไปไสอีก
เอ้า สิไปนอนนอกบ้าน เออ บ่อยากอยู่ในบ้านแล้วสิไปนอนนอกบ้าน
ดี เตรียมหม่องไว้ให้แล้ว
นี่
หอบผ้าหอบแพรเจ้าออกไป
นี่ ไล่ฆ่าเวลาผิดนำเมียครับพี่น้อง ได้เต็นท์มาใหม่ ตอนที่แรกว่าสิไปแคมป์ ไปแคมปงแคมปิ้ง โอ้ย ฝนตกดุทุกมื้อเลย บ่เป็นตาไป ย้านฝนย้านลมนะครับ กั้งนอนหน้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ย
ละ
นี่ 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 นี่
กว้างบ่ เข้าไปเบิ่ง
กว้าง โอ้ย นี่ โอ้ย เดี๋ยวสิเอาไอ้ที่นอนปิกนิกมาปู นี่เฮาได้หมอนได้สาดมาแล้ว โอ้ย นี่ กันยุงกันลมนะครับ เปิดได้ หน้าตรงหน้าต่างเปิดได้ อันนี้ก็ฮูดซิป เก็บพุ้น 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 นี่ อันนี้ก็ฮูดมาพี้เนาะ ปูดมาพี้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ข่อยก็สิหนีไปปิกนิกแล้ว นี่
อยู่ได้บ่บัดนี้
อยู่ได้แล้ว พอดีโตอยู่น่ะ มันขยับขยายได้
หั้นก็นอนนี่นะมื้อนี้
เออ นอนพี้ละ
โอเค
ยุงก็สิบ่มีหรอก นอนนอกบ้านก็เย็นดี ฝนตกก็นอนฮับลมพี่น้องเอฟซี โอ้ย เข้าท่าแท้วะ
โอ้ มีกันสาดพร้อม
มีกันสาดแล้ว อันนี้บ่เอากะ ไอ้หม่องพี้ไว้นั่งกินกาแฟ อย่าเอาโต๊ะข่อยมาตั้ง ข่อยสิเอาโต๊ะข่อยมาตั้ง นั่งกินกาแฟ ตื่นขึ้นมาข่อยก็สิต้มกาแฟกิน สไตล์ปิกนิกข่อยเนาะ อ้าว นี่ๆ ข้างบนนี่ก็มีไอ้แนวกันฝนข้างบนนี่เห็นบ่
บ่เห็นแล้ว
เจ้าก็ลุกขึ้นไปเบิ่งที่ข้างนอกนั่นนะ นั่นล่ะ เห็นบ่นี่
โอ้
เออ
โอ้ แต่ข่อยถอดอันนี้ออก
ถอดออกได้ ถอดเก็บได้ อันนี้ข่อยบ่ทันได้ลงเข็มเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลงเข็มมันก็สิตึงๆ อันนี้ฝนมันตกมันเปียก ข่อยย้านเต็นท์ใหม่ข่อยเปียก ข่อยก็สิเห่อเนาะ ข่อยก็เลยบ่กล้าไปตั้งพุ้น ฝนมันตก ดินมันเปียกมันแฉะ ข่อยก็เลยกางหม่องพี้ หม่องพี้กันน้ำเด้อ กันน้ำซึมกันน้ำเปียก พี่น้องก็ย้านสิว่าไปตั้งนำน้ำมันสิเปียกบ่ มันกันน้ำพี่น้องครับ เป็นผ้ากันน้ำ คล้ายๆ ไอ้ผ้ากันฝนน่ะ เออ เข้าท่า เข้าท่า ผู้ใดที่กำลังวางแผนนะครับ ซื้อให้ลูกให้หลานไปเข้าค่ายลูกเสือ ซื้อเข้าป่าไปปฏิบัติธรรม ไปตกเบ็ดตกอิหยังนะครับ ไปปิกนอกปิกนิกนะครับ ไปกางเต็นท์กางแคมป์ มักเอาตัวนี้ไปเลย เพราะว่านี่มันมีที่บังแดดให้นำนะครับ ต่อเสาต่อหยังออกไปบังแดดได้นะครับ ผู้ใดสนใจกะ ราคาบ่แพง กดหม่องตะกร้าข่อยได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำ จ๊ะเอ๋ ไปจ้า